ถุมงคลของหลวงปู่ทวด ท่านสวัสดิ์โชติพานิชอดีตประธานศาลฎีกาดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดอำเภอเบตงจังหวัดยะลาปีพ.ศ. 2503 ท่านได้สร้างหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงขึ้นโดยเดินทางไปจุดธูปขออนุญาตต่อหน้าสถูปหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้โดยท่านอาจารย์ทิมเป็นผู้เห็นชอบด้วย ลักษณะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานโดยไม่มีบัวคว่ำบัวหงายกระแสเนื้อบนพื้นผิวจะออกกระแสแดงเมื่อได้สัมผัสใช้ผิวจะออกดำใต้ฐานจะตอกหมายเลขอาราบิกคมชัดทุกองค์ใต้ฐานจะเห็นรอยปิดก้นซึ่งบรรจุผงว่านไว้ด้วยโลหะชนิดเดียวกันอย่างแนบเนียนโดยได้ต้นแบบมาจากรูปหล่อลอยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี